ไม่ใช่เหรอ ฉีกมา หลอกมาที่
ผ่านกองหลังไปแล้ว
ยิ เอ้า
เสียบอลอีกแล้วครับ
จาน
ฮาแลนด์
เอาสวยสิวา ให้โอกาสแก้ว คอมพานีส่งมา
เดบรอย
เดอะบอยส่งมา ฮาแลนด์ ปั่นเน้นๆโซนกองหลังขึ้นพวกสูง ไปรอเลยไปรอเลยไปรอเลย ยิง โอ้โห แล้วผมเจอ full team ซิตี้เหมือนกันครับ แต่เป็นซิตี้ยุคใหม่นะ โอ้ stat 100กว่าทั้งนั้นเลย full ซิตี้เหมือนกันแต่เป็นซิตี้ยุคใหม่ครับ แต่ผมเป็นซิตี้ยุคเก่า <laughs> ก็ยุคเก่าผสมยุคใหม่นะ มีทั้งฮาแลนด์คอมพานีพวกแกลกิชชี่อะไรพวกนี้มี
เกมเริ่ม เดบรอย
บรอย มีออตาเมนดี้ อันนี้ก็คนใหม่ ส่งมาก่อนครับ โดกูโดกูโดกูนี่หน้าใหม่เพิ่งซื้อมา
โดกู จะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
ฮาแลนด์ ปั่น
ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
และเตะมุมของซิตี้มันอันตราย
เตะมุมโดยเควินเดอบรอย
คอมพานีอยู่ตรงนี้ครับ เปิดโค้งๆเข้ามา
ลูกนี้เซฟได้ มันอันตราย
เอาโอ้โห
ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูทำงานได้เยี่ยม
คอมพานีซัด ลงมาให้เจซุสนาบาสเจซุสนาบาส
เจซุสนาบาส
ฉีกออกมา เปิดขึ้นมา โดกูบอล
ได้เฉียบขาดนี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ซิลบาลงมา ปั่นซ้าย
ที่
โอ้โห
แรงเกินไป
เอ้ยผมคิดไปเองก็บอกว่า
โดกู
ผมได้ยินเสียงเกมอ่ะเอ้ยได้ยินเสียงเพลงอ่ะ เสียงเพลงมันควรไม่มีอยู่ในแมตช์ไม่ใช่เหรอ ฉีกมา
ดิจิตอล
หลอกมาที่
คือผมเล่น
ปั่นโอ้โห
ทำประตูได้
และขอตีลังกาที
เอาละครับ
ฮึบ
ประตูต่อประตูกันเลยทีเดียว
ฮึบ
ไม่แน่ว่าอาจจะได้เห็นเพิ่มอีกนะครับ
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แล้วโฟเดนกลับมาพร้อมกับ1 ประตูเลยครับ
โอ้โหมันพลาดง่ายๆ
เดอะบรอยแย่งมา
ฮาแลนด์
โอตาเมดี้
โอตาเมนดี้พยายามแย่งบอลกลับมา
ซิลวาส่งมาโดกู ยังได้อยู่ ส่งมา โดกู
โดกู
โดกู โดกูอยากมีผลงาน หักมายิง
หยุดดีมากหยุด ตู้
เลยเอาตัวไปที่ส่งมาเอเดสันออกเอ้า
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยลก ใจ
ลูกนี้เข้าซองของเอเดอร์สัน
โอ้เอเดสันอย่าทำอีกอย่าทำอีก นาบัส ยังถึงอยู่ครับ เปิดขึ้นมา สิวะ หลบไปทีนาบัสเปิดยาวมาฮาเลนเปิดมาโดคุ
ฮาแลนด์
อึ๊บ
เบเดียส
ยัง
เป็นการป้องกันที่ดี
โอ้โหตรงนี้ฮาเลนมาเลยและ
พวกเขากำลังทัพสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
ส่งยาวมา
เก็บบอลพยายามหาโอกาสแต่มันไม่ง่าย
ปั่น เอา <laughs> คอมพานียืนรอโขก
โตน
จอห์นสโตนส่งมา นาบัส ส่งมาสโตนกองหลังขึ้นหัวสูง ไปรอเลย ยิง
ลูกยิงที่สุดฤทธิ์
โอ้โห
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
และหลับไปเลยครับฮาแลนด์คนนี้
ด้วยความพยายามหลายครั้งแล้วก็ได้ประตูจนได้
เท้าซ้ายด้วยครับ
ถ้าดูจากสถิติการยิงก่อนหน้านี้ก็คงพอจะเห็นเค้าลางการได้ประตูอยู่แล้วล่ะครับ
ผมพยายามจะ
ประตูที่นำ 1-0
ไม่วิ่งมากนะถ้าเกิดไม่กดดันเท่าไหร่เพราะว่ามัน
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
เหนื่อยครับ ใช้ stamina เยอะ ซิลวา ส่งมาฮาแลนด์
ฮาแลนด์
เปิดยาวมาฟิลโฟเดน
ฮาแลนด์
เฮ้ยโอ้โหฟาว
อาจเป็นการแจกใบ
ใบเหลืองวะ
โดกู ไม่มีใครครองบอล
เอา อย่างว่างๆกับสโตนตรงนี้สโตนส่งมาซิวา อุ้ยกด spacebar ยับเลย
ผ่านตัวประกบไปแล้ว
ยิงไกล
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
โอตาเมดี้ สวย
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ส่งยาวมาเจซุสนาบาส
เฮซุสนาบาส
เอาโอ้โห คอมพานีส่งมา
เดบรอย
เดอะบอยส่งมา ฮาแลนด์ ปั่นเน้นๆ
ยิง
โอ้โห
เขายิงเข้ามุมล่าง
สวยมากครับในนาทีที่ 76ครับ
ประตูที่2 เฉียบขาดไม่แพ้กันใหญ่แล้วครับเพื่อให้ทีมไล่ตีเสมอให้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือ
ถึงเวลาต้องรีบยกระดับ
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เบา เปิดมา โดกู โดกู โดกูฉีก
มีเวลาอีก 8 นาทีนะครับเกมนี้
โดกูฉีก ฉีกมา โดกูอยากยิงเองว่ะโธ่ เต็มไปหน้าหมด เอาสวยและ กองหลังคนนี้เปิดมา
ฮาแลนด์
เอาสวยซิวา ให้โอกาสแก้มือ โอ้โห
นั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
เย้ ดาวิดซิลบาครับ
จะหมดเวลาอยู่แล้วพวกเขาคงประคองประตูที่นำอยู่จนจบเกม
โอ้โหไกลขนาดนี้
เวลายังไม่หมดก็จริงแต่อาจจะเหลือไม่มากพอให้เอาคืนได้ง่ายนักแล้วล่ะครับสำหรับฝ่ายที่ตามหลัง
สวย
เป็นจังหวะเวลาที่ไม่มีดีไปกว่านี้แล้วครับกับการจะได้ประตู
สวย โดกู และซัดเต็มข้อ
หยุดดีมากรอดแล้ว
โดกูจบสกอร์มันเท่าไหร่วะ
เตะมุมโดยเควินเดอบรอย
โอ้โหทด3 นาทีครับ จังหวะนี้ ขอคอมพานี
ลูกนี้โดนชกออกไป โหทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
ยังก่อน ส่งมาซิลบา หาแลน ปั่น
ผ่านผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
โอเคนัดสุดท้ายละ
เตะมุมโดยเควินเดอบรอย
ถ้าเต็มมุมไม่เข้าคือจบแล้วครับตอนนี้คือเลยมา5 ทีแล้ว เดอะบอยสโตน
ฮาเลน
โอ้โห
ลูกนี้เซฟได้
โอเคจบแล้วครับ โอ้โห GG ครับผม 4-0 ครับโอ้โหดอกแรกเป็นเซฟของเอเดสันครับ อ๋อเป็นเอเดสันทีมเขานะ โอ้โห
ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม เตะมุมโดยเควินเดอบรอย
มุมเนี้ยสวยจัดจัดโอ้โหยกนิ้วให้เลยข้างหลังแล้วก็อันนี้ฮาแลนด์ยิงพลาดครับ แล้วก็เป็นไฮไลท์ประตูของฟิลโฟเดนครับนัดแรก เลี้ยงเข้ามาหลบเข้ามาและปั่นโอ้โห
ลูกนี้ได้ยิง ทำประตูได้
ตีลังกาไปเลย
เอาละครับประตูต่อประตูกันเลยทีเดียว
สวยจัดๆครับกับฟิลโฟเดนเบอร์ 32นี้แล้วก็เป็นเซฟของเอดิสันอีกครับ
ไม่แน่ว่าอาจจะได้เห็นเพิ่มอีกนะครับ
แล้วก็เป็นไฮไลท์ประตูของฮาแลนด์ครับประตูที่2นะเหมือนจอห์นสโตนเปิดเรียกเข้ามาแล้วยิงเข้าเลยโอ้โห
เป็นลูกยิงที่คมกริบ ทำประตูได้
แล้วก็ประตูที่3โดยฮาแลนด์อีกครับ พลิกมา
ลูกนี้ได้ยิง
ยิง โอ้โหลูกนี้คือแบบสวยจัดๆเลยอ่ะ
เขายิงเข้ามุมล่าง
ยิงแบบสวยจัดๆครับผมฮาแลนด์ลูกนี้ แล้วก็เป็นของดาวิดซิลบาลูกสุดท้ายนะ กิ้ง
โอ้โหยิงลูกนี้
ยิง โอ้โห
เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย สอนถึงมันมีคนจะวิ่งขวาครับ
วาเวเด้
นี่อ่ะ กูดูกัน โอ้โห วิ่งตรงอย่างนั้นพี่เอ้ย
กาบาคาว คริสเตียโนโรนัลโด
เขาจะสวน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 ขึ้นบนไม่ไป
โรเบโตคาร์ลอส
คาร์ลอส ชิปโอ้โห
ทำประตูได้
โดนเปิดก่อนเลยครับโดยซองฮึงมิน จอห์นสโตน จอห์นสโตนจอห์นสโตน
จอห์นสโตนแย่งลูกกลับมาได้ครับ
หลอก หลอก
เบร์นาโดซิลวา
ผ่านกองหลังไปแล้ว
ยิ เอ้า
เสียบอลอีกแล้วครับ
จาน เดอะบอย โอ้โห และหลุดมาหาเควินเดอะบรอยครับ
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแล้วครับเนียบมากๆเลย วาเวเด้ คริสเตียโนโรนัลโด
สวย
โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
กองหลังยิงเอง
พวกเขาบุกหนักเพื่อที่จะทำประตูให้ได้
กะว่าจะยิงเองสักหน่อย โอ้โหเรียบร้อย
หลังมาถึงแล้ว พวกเขาได้เปรียบแล้ว
เขาดูหักง่ายเนาะ <laughs> แต่ผมจะหักได้ด้วยแบบวนอยู่ 2-3 รอบ
เป็นอีกวันที่ท็อปฟอร์มสุดๆของเขาเลยล่ะครับสำหรับคริสเตียโน โรนัลโด
ไป
ถ้าเขาเข้าฟอร์มเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยละครับว่าเป็นฝันร้ายของกองหลังทุกทีมแน่ๆ
ไล่ตามมา2-1 ดักการจ่ายบอลลูกนี้ออกไปได้ ผู้ตัดสินต่อเวลาอีก3 นาที อีกหนึ่งโอกาสที่จะยิงประตูตีได้
ฮาแลนด์
แล้วรอดแล้ว
โอ้โห
คุมโดยเควิน เดอบรอยน์
เปิดเข้ามา อีกที เท้าซ้ายใครวะเมื่อกี้เบรโด เปิดเข้ามา ยังได้อยู่
ทำท่าจะเปิดบอล
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ฮาเล่น
โอ้โห
พวกเขาได้ฉลองเพราะตีเสมอได้
นี่อ่ะ อะไรจะมั่นใจขนาดนั้นอะไรจะมั่นใจขนาดนั้น
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ โอ้โหดู replay ครับคุณสมภพว่ายิงไกลลูกนี้หมดจดแค่ไหน
โอ้โห
แนวรับก็คาดไม่ถึงแล้วครับเจอลูกแบบนี้เข้าไป
โฉบแทรกเข้ามาโขกได้อย่างเด็ดขาดจริงๆครับจากจังหวะขึ้นโขก
อย่างน้อยก็เสมอแล้ววะ